สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ผม ดร.ประดิษฐ์ ศรีอ้วน ยินดีเสนอ ข่าวสารทางช่องสื่อสังคมให้กับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่นี้ต่อไปท่านพ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับผม ในช่องสื่อสังคม ทุกสาระ ที่กับผมได้จัดเตรียมไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน สิ่งที่ ทำ ช่วงแรกๆนี้ก็จะมีในเรื่องของ เกษตรกรรม นะฮะวิชาการด้านเกษตรทุกเรื่อง นะครับที่จะนำเสนอ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องการศึกษาไม่ว่าเป็นการติวเตอร์ทุกวิชา เด็กตั้งแต่ประถม ปีที่ 5 จนถึง ระดับ มัธยมระดับมหาลัย นี่เราจะมีการบริการการติว การสอนการเรียนการสอนให้พ่อแม่พี่น้องในช่องสื่อสังคม ฟรีนะฮะไม่มีการ เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นยังจะมี ทางสื่อทางเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะนะฮะเราก็จะไป นิมนต์พระอาจารย์ที่ มีการสอนเกี่ยวกับธรรมะ ในประเทศไทยในที่ดังๆนะฮะเราก็จะ นำลง ในช่องสื่อสังคมของเราด้วยนะฮะ หากพ่อแม่พี่น้องสนใจเรื่องใดนะฮะ สามารถติดต่อกับ ผมได้ในช่องสื่อสังคมทาง YouTube แห่งนี้ได้ตลอด ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านจะ ได้ติดตาม สื่อ สังคม